เอออะคูติกใายรูปกันใายรูปกันห้รูปน่รูปกันรกันเลยเรียระปนเเรกน่ล้วปรนเบิร์เดย์ยูเรีะเ๋อนใ่เฮ้ยไอ้นั่นเมื่อไอ้ไอ้ซ้ไอ้ตาตาเมื่ะ